สวัสดีตอนเช้าจ้า สวัสดีสวัสดีสวี <laughs> สวัสดีตอนเช้าจัดเลยจ้า เช้ามากเลยนะคะ ก็จะมากินกาแฟ กาแฟขนมปังจ้า เออ วันนี้จะมาพูดอะไรนิดๆหน่อยๆนะคะ เกี่ยวกับ เนี่ยโรคระบาดเนี่ย เพราะว่าเพื่อนที่ทำงานของลูกสาวอ่ะเขาติดแล้วทีนี้ มีมีอีกสองสามคนที่เขาติดด้วย ทีนี้ลูกสาวก็ทำงานด้วยจ้ะทำงานด้วย แต่ทีนี้ไม่รู้จะติดหรือเปล่าลูกสาวก็ไปตรวจแล้ว ผลยังไม่ออกเลยสองวันน่ะ วันที่สามวันนี้แล้ว เขาไปตรวจผลยังไม่ออกจ้ะผลโควิดติดหรือไม่ติดน่ะ ที่จริงลูกสาวนะฉีดยามาแล้วนะ ขนาดคนที่ทำงานเพื่อนที่ทำงานลูกสาวนะก็ฉีดยากันหมดทุกคนแล้วนะที่ทำงานน่ะ เขายังมีโอกาสติดเลยเขายังมีเออเขายังคือคือเขายังติดได้อะ คิดดูว่าฉีดยาแล้วไอเราตอนนี้เรากำลังคิดว่าวันที่ยี่สิบหกเนี่ยเราบุ๊กไว้แล้วเราจะไปฉีดเนี่ย แล้ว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 มันมันคือคิดว่ามันสามีถามนะคิดว่ามันจะมีประโยชน์อะไรหรือเปล่า ขนาดเขาฉีดแล้วก็ยังติดได้เลยอะไรอย่างเงี้ย จะจะจะฉีดหรือไม่ฉีดเขาว่านะ เพราะว่า เราก็ว่าฉีดเราก็ว่าอยากฉีดเพราะว่า ทางรัฐบาลเขาจะบังคับให้ทุกคนเนี่ยฉีดหมดใช่ไหมล่ะเพราะว่ามันจะสะดวกสบายในการเปิดประเทศแล้วก็จะจะไปไหนก็สะดวกจ้ะพี่น้องเวลาเราจะไปนั่งกินอาหารมันก็สะดวกถ้าเกิดเราไม่ฉีดเนี่ย เขาจะไม่ให้ออกข้างนอกเขตไหนเขตไหนอะไรทำนองนี้ไงอีกหน่อยอะนะ แล้วเขาจะไม่ให้นั่งกินร้านอาหารจ้า คือมันจะออกไปไหนไม่ได้มันจะอยู่แต่บ้านมันประเภทเหมือนกักตัว <laughs> มันเป็นอย่างนั้นถ้าเกิดไม่ฉีดน่ะ ถ้าเราฉีดแล้วเรามีโอกาสติดแต่ว่าอาการมันไม่หนักหนาอะไรไงอาการมันก็ยังชั่ว คืออาการมันไม่หนัก เมื่อวาน เมื่อวานนู้นผลออกมาอีกสองสามคนที่เพื่อนลูกสาวนะติด ก็ต้องไปกักตัวจ้ะโรงพยาบาลก็เต็มจ้ะพี่น้อง โรงพยาบาลโรงพยาบาลเขาก็เขาก็เต็มทีนี้ต้องกักตัวอยู่บ้านจ้ะก็มียามีอะไรกิน ก็กักตัวอยู่ที่บ้าน ที่จริงแล้วคนติดไม่เยอะแหละแต่แต่ทำทำไมเขาไม่ให้เข้าโรงพยาบาลก็ไม่รู้ว่าไม่รู้เป็นอะไร บอกคนติดมากขนาดนั้นเลยเหรอถึงขนาดที่ว่าโรงพยาบาลเนี่ยเต็มเหรอ ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันเลยนะ ที่ฮ่องกงคนติดก็ไม่เยอะ หรือว่าเขาจะเอาโรงพยาบาลไว้สำหรับรองรับคนที่ว่ามาจากต่างประเทศ เขาจะแบบว่า มีคนมาติดเอ่อมาจากต่างประเทศติดเชื้อแล้วก็จะเก็บโรงพยาบาลไว้สำหรับคนพวกนี้ก็ไม่รู้นะ ตอนนี้ก็กักตัวอยู่ในบ้านนะเพื่อนลูกสาว เพราะลูกสาวเนี่ย ยังผลยังไม่ออกจ้ะ ผลยังไม่ออกถ้าเกิดผลออกมาติดเหมือนกันแล้วจะยังไงล่ะเนี่ย เพราะว่าตัวเราก็มีโอกาสติดเหมือนกันนะเพราะว่าลูกสาวทำงานกลับบ้านใช่ไหมล่ะ แต่พ่อเขาเนี่ยพ่อเขาไปตรวจมาสองสามวันที่แล้วนู้น พ่อเขาไปตรวจมาแล้วพ่อเขาไม่ติดนะ ทีนี้เหลือแต่ลูกสาวนะไปตรวจวันที่สองนะเอ่อถัดจากวันที่สามีไปตรวจนะนะ ก็ผลยังไม่ออกเลยจ้ะจะออกวันนี้หรือเปล่าเนี่ยผลเนี่ยเพราะว่าคนเขาไปตรวจกันเยอะ ถ้าติดค่อยก็ต้องไปตรวจอีกนะเนี่ย ทำไมล่ะ ถ้าลูกสาวติดเราก็ต้องไปตรวจอะ แล้วมันยุ่งยากอย่างเงี้ยแหละพี่น้อง มันเป็นอย่างนี้ ไอ้ความยุ่งยากเนี่ยนะ เดี๋ยวรอดูลูกสาวก่อนถ้าลูกสาวติดนะ ตัวเราก็ต้องไปตรวจเนี่ย ติดมาแล้วมันยุ่งยากพี่น้อง ถ้าครอบครัวเราติดนะสมมตินะอ่าทั้งตึกแล้วทีเนี้ย ทั้งตึกก็ทั้งตึกเนี่ยต้องไปให้เขาตรวจนะ ต้องไปตรวจไอ้ตรวจแล้วก็ฟังผลนะออกไปไหนไม่ได้นะเขา เขากักบริเวณเลยนะ ทั้งตึกอะคนทั้งตึกเนี่ยจะไปไหนไม่ได้นะ ทีนี้ละคนก็จะด่าเอาอะทีเนี้ย คนก็จะด่าเอาอะสิ ไม่ใช่อะไรหรอก คนคนเป็นหมื่นคนนะตึกเนี้ย มาสร้างความลำบากสร้างความยุ่งยากให้กับคนอื่นด้วย ตัวเราลำบากพอแล้วคนอื่นก็พลอยลำบากกับเราไปด้วย สร้างความยุ่งยาก คนเขาจะว่าเอาพี่น้อง ไม่ใช่อะไรหรอก เดี๋ยวรออีกอาทิตย์หน้านู้น อีกอาทิตย์หนึ่งน่ะ รออีกอาทิตย์หน้านู้นอีกอ่ะ <coughs> ก็วันที่ยี่สิบหกก็จะไปฉีดยาแล้วเนี่ยมันจะมันจะติดก่อนหรือเปล่าเนี่ย <laughs> อยากจะไปฉีดยาซะก่อน ฉีดยาฉีดอะไรให้มันแล้วๆไป น่ะ สามีกับลูกสาวนะไปฉีดมาสองเข็มแล้วก็ยังไม่แล้วนะ จะมีเข็มที่สามอีกนะ พิเศษนะเขาบอกว่าพิเศษนะฉีดพิเศษเลยนะเข็มที่สามนะจะรอฉีดแล้วนะ นะจะรอฉีดเอ่อเข็มที่สามแล้วนะคนที่ฉีดไปสองเข็มแล้วอ่ะ จะรอฉีดเข็มเข็มที่สาม ก็บอกที่แรกบอกว่าฉีดสองเข็มไปแล้วก็แล้วใช่ไหมทีนี้มันไม่แล้วอ่ะพี่น้องก็จะให้ฉีดเข็มสามอีกอ่ะ ทีนี้ถ้าเกิดเราไปฉีดเข็มแรกอ่ะต้องรอฉีดอีกสองเข็มอ่ะมันเป็นอย่างนี้ ก็ว่าฉีดฉีดเข็มเดียวก็ยุ่งยากอยู่แล้วยังไปฉีดสองเข็มสองเข็มก็ยุ่งยากเข้าไปอีก ก็ยังจะไม่ให้ฉีดเข็มสามอีกนะเนี่ย โอ้ย คือตอนนี้นะมันไม่มีมันไม่ยังไม่มียานะ ยังไม่มียารักษาโควิดโดยตรงนะที่เราไปฉีดกันนะสองเข็มสามเข็มเนี่ยไม่ใช่ป้องกันโควิดอะไรหรอกนะมันเป็นยามันฉีดให้อ่าภูมิต้านทานของเราฉีดยาภูมิต้านทานเฉยๆไม่ใช่ฉีดยาป้องกันโควิดนะไม่ใช่นะ ไม่ใช่ฉีดแล้วจะไม่ติดโควิดนะไม่ใช่นะอ่าพี่น้องต้องเข้าใจนะ บางคนฉีดฉีดไปแล้วเออไม่มีโอกาสติดโควิดมันไม่ใช่นะพี่น้องนะ ไอยาที่ไปฉีดเนี่ยมันไม่ใช่ว่ามันยังไม่มียารักษาโควิดอะไรนี่เองเนี่ยไอ้พวกเนี้ยมันยังไม่มี ก็ยังไม่มียาที่ว่ารักษาโควิดโดยเฉพาะนะที่เขาวิจัยออกมาหลายๆให้ฉีดหลายๆเข็มเนี่ย มันไม่ใช่นะมันเป็นยาภูมิต้านทานเฉยๆนะ นะไปฉีดยาภูมิต้านทานให้เรามีภูมิต้านทานเพื่อป้องกันอ่าโรคมันจะติดง่ายแค่นั้นเอง มันยังไม่มียารักษาเนี่ย เห็นไหมล่ะ <coughs> ไปแล้วพี่น้องคืนนี้วันนี้วันนี้ก็ไวก็จะไปไวนะคะจะกินกาแฟหมดแล้ว เดี๋ยวไปชงอีกแก้วหนึ่งกินขนมปังไปก้อนหนึ่งได้ กินขนมปังไปชิ้นหนึ่งไปเดี๋ยวจะไปทำงานทำการก่อนค่ะเดี๋ยวไปถูพื้นถูอะไรก่อนจ้าพี่น้อง เดี๋ยวไปดูไปทำงานทำการก่อน ไปแล้วจ้าแค่นี้จ้าบ๊ายบายจ้า